ตัวตนที่แท้จริงของ นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นเครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียด BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ มากกว่าธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ไหลเวียน อยู่ในท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร การพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดเกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ เกิดขึ้นตลอดเวลาเป็นปกติ จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงความเป็นตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย พัฒนาปรับปรุง เป็นแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่สมบูรณ์ไม่ซ้ำ ที่ได้จากแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมด นำมาพัฒนาปรับปรุง เกิดเป็น ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่สร้างความละเอียด ผ่องใส ให้นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดำรงความเป็นยังอยู่ที่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม ที่เป็นกระแสธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เดินทางไหลเวียนครอบคลุม ทุกตำแหน่งของนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ตัวตราสร้างความเป็นปกติ ที่เป็นรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม โดยการ พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมด ในนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ การรุกของธรรมกิเลส ที่ไหลเวียนอยู่ในทุกท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ เป็นโอกาส ให้ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พัฒนาปรับปรุงตนเอง โดยการนำธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ประกอบธาตุ เป็นแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นทานศีลสมาธิ ที่ทำให้เกิดการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ได้ตลอดเวลา เป็นการสร้างทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นการดำรงอยู่อย่างผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานปลอดภัยไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด ซึ่งเป็นการ ละชั่ว ทำดี ผ่องใสด้วย BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านนำให้พวกเรา สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรไปพร้อมๆกับท่าน ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ก็สิ่งที่นำเสนอเขาก็บอกว่าเขา เขาไม่มีปฏิกิริยาอะไรกับสิ่งใดจ้ะ ดังนั้น เมื่อเขาว่าอย่างนี้เขาก็ไม่น่าจะออกนะเพราะเขาไม่มีปฏิกิริยายังไงกับสิ่งใดนี่ เหมือนกับว่าเขาอะ เป็น ธรรมชาติของเขาไปแล้ว ที่ จะนำ ตัวเองแล้วก็ผู้อื่นได้ รู้เหมือนเขาอย่างเงี้ย เขาก็จะ ทำหน้าที่โดยไม่ ไม่กลัวไม่กังวลสิ่งใดๆไง แล้วถ้าเป็นอย่างนี้แต่ว่าเขาก็ต้องไม่ออก เพราะว่ากิเลส ที่อยู่ในตัวเนี่ยเมื่อ ถูก ค้นเจอแล้วนี่เขาก็จะ มี การเอาตัวรอดจ้ะ จะแสดงอาการ ที่ไม่สามารถจะควบคุม สิ่งต่างๆได้ เขาจะ ไม่ ไม่เป็นตัวของตัวเองอ่ะ ซึ่งก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วมา เรื่อยๆเลยในข้อมูลที่เขา นำเสนอเนี่ยฮะ แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรด้วยจ้ะ เขาก็ไม่รู้เพราะว่าเขาไม่ เขาไม่ปฏิบัติแบบที่เราปฏิบัติไงก็เลยไม่รู้ เขาก็อยากจะให้ เราปฏิบัติแบบเขา ส่วนเราอ่ะเราปฏิบัติแบบเขาอยู่แล้วจ้ะ เราปฏิบัติแบบเขามาทั้งนั้นเลยที่เขาว่ามาทั้งหมดเลย เราปฏิบัติแบบนั้นหมดเลย แล้วเราก็ปฏิบัติ ให้ละเอียดลึกซึ้ง อย่างสมบูรณ์ มาเรื่อยๆเลยจ้ะ ส่วนเขาก็ ก็ยังปฏิบัติแบบเราที่เราเคยทำมาก่อนแหละ มันเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับเขาไง เป็นสิ่งที่เขาวนเวียนอยู่กับ สิ่งที่เขาเป็นนะจ๊ะอาการนี้ก็เกิดขึ้นกับผู้ที่เขา เขารอครูบาอาจารย์นั่นแหละจ้ะเขาก็รอรอเดิมๆรอเดิมๆหมายถึงรอปฏิบัติแบบ ที่ครูบาอาจารย์ท่านให้ปฏิบัติในขั้นตอนเดิมๆแต่ว่าไม่ได้ ค้นคว้ารู้เห็น ให้ละเอียด ไปในแหล่ง กำเนิดของศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เขารอให้ ครูบาอาจารย์ท่าน มานำ โดย ตอนที่ท่านนำเขาก็ไม่ตามท่านนะ เขาเขาจะชอบ ในส่วนกิเลสที่เขาชอบอยู่อ่ะ ครูบาอาจารย์ท่านนำ ให้รับรู้ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มาอยู่ตลอดเป็นปกติอยู่แล้ว ส่วนเขา ก็อยู่ในตำแหน่ง ที่เขาอยากจะอยู่เขาไม่ได้ตามครูบาอาจารย์จ้ะ แล้วเขารอครูบาอาจารย์เพื่อจะ ให้ท่านมานำ ซึ่งเขาก็จะ ไม่ทำตามท่านอีก เพราะว่าเขายังติด อยู่ในกิเลส ก็จะมีชุดอย่างเงี้ยอยู่ แบบที่เราเจอใน วันนี้ฮะเขาก็เป็นอย่างเงี้ยแหละจ้ะ เป็น แผนผังสำเร็จของกิเลส ที่ ทำให้ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ รักษา ยึดมั่นถือมั่นกิเลสไว้ ไม่รู้ถึง ตัวตนที่แท้จริงของตนเอง ไม่รู้ถึง หน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงว่า ทำอย่างไรเพื่อ ให้เกิดที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เขา เขา ยัง ไม่รู้จักธรรมทั้งหมด เพราะว่าเขา ยึดมั่นถือมั่นใน กิเลส ในแผนผังสำเร็จของกิเลส จึง จึงไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบานจ้ะ เขาเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยด้วย เป็นทาสรับใช้ของกิเลส ที่ ให้ทำหน้าที่หาสมาชิกเพิ่ม ใน ยุคของคนพาลเนี่ย ก็เป็นยุคที่ ทอดทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรบางส่วน รับเอากิเลส เป็น แผนผังชีวิตเป็นอย่างอยู่ ไม่รับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร แต่ละท่อทานธรรม
อืม
BARAMI สามทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเขามี เรื่องของเขาจ้ะ ก็จะมีเรื่องของเขา
เจ้าค่ะ
เรื่องที่เขา รับ เอาธรรมทั้งหมด อยู่ในตัวเขาอะ ที่อยู่ในการพัฒนาปรับปรุงให้เป็น แผนผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณพระสดจันทสโรจ้ะ เรา ทำ หน้าที่ที่แท้จริงไปกับครูบาอาจารย์ของเราจ้ะ โดย เรานำให้ ตัวเรา แล้วก็ นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้ทำหน้าที่ที่แท้จริง ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณพระสดจันทสโร แต่ละท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ นี้ เขาก็มีเรื่องราวของเขา ดังที่ ผู้รู้ท่านก็บอกว่า ในแต่ละ ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรมีขันธ์ห้า แต่ละ ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรก็มีขันธ์ห้า รูปเวทนา สังขารวิญญาณ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ หมายถึง ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุแบบไม่มีวิญญาณธาตุที่มีธรรมทั้งหมดไหลเวียนอยู่ในตัว แต่ละท่อทานธรรม BARAMI สามทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทโรมีขันธ์ห้า มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มีธาตุ ประกอบขึ้นเป็นลักษณะ ของร่างกาย ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุแบบไม่มีวิญญาณธาตุ มีธรรม ไหลเวียนอยู่ในตัว เขาเรียกว่ารูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจ้ะ ผู้ที่ ไป เอาขันธ์ห้าของ ผู้อื่น ซึ่งตัวเองก็มีขันธ์ห้า มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ตัวเองก็มีธาตุแล้วก็มีธรรม ธรรมก็มีทุกธรรมอยู่ในตัว แล้วก็ไปเอา ขันธ์ห้าของผู้อื่นมาอีก เพื่อที่จะทำให้ ขันธ์ห้าเขา เป็นชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณพระสัจจันทสโรให้เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ วิธีการทำแบบนี้ ต้องทำที่ตัวเองจ้ะ ทำตัวเองให้ดี กิเลสก็หลอกลวงต้มตุ๋นน่ะ ไม่ให้ ไม่ให้ทำตัวเองให้ดี ไม่ให้ทำให้ตัวเอง เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามทัศพระเดชคุณพุทธจันทสโร เพื่อ ไม่ให้ดึงดูด กับขันธ์ห้า ที่เป็น ผู้ที่ทำหน้าที่ สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามทัศพระเดชคุณพุทธจันทสโรที่สมบูรณ์ ก็จะหลอกลวง ไม่ให้ขันธ์ห้า เป็นแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่สามารถ รวมกับขันธ์ห้าที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI สามทัศพระเดชคุณพุทธจันทสโร ก็ดูแบบ ครูบาอาจารย์ของเราจ้ะ ท่านก็มีขันธ์ห้า เข้ามาหาท่าน สารพัดรูปแบบเลย วิธีการท่านจะ รวมขันธ์ห้าที่ เป็นแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มารวมกับท่าน ส่วนแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI สามทัศพระเดชคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่ไม่สมบูรณ์ ที่เป็นขันธ์ห้าที่ไม่ปกติ ที่เข้ามาหาท่านก็มีเหตุ จาก ใน ตอนที่ยังไม่ได้รับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบริษัททัศพระเดชคุณพุทธจันทโสได้สมบูรณ์ คุณยายอาจารย์มหารัตนบริกาจารย์ขนนกยุงท่านจึงบอกว่า ให้ ครูบาอาจารย์ของเรา รับรู้ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ เพื่อ เป็นชาวศิวิไล เพื่อสร้างสังคมชุมชนประเทศยุคชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ครูบาอาจารย์ของเรามีอดีต ที่ ทำให้ดึงดูด ขันธ์ห้าที่เขา ไม่เป็นปกติ จึง ไม่ได้ ทำตาม ขั้นตอนที่คุณยาย อาจารย์มหารัตนปฏิกาจารย์โกนกยุงท่าน ได้แนะนำ ท่าน ครูบาอาจารย์ของเราท่านมีอดีตของท่าน จึงทำให้รวมขันธ์ห้า ทั้งแบบ ปกติแบบไม่ปกติเข้ามา โดยคุณยายอาจารย์หารัตนปฏิกาจารย์ขนนกยูง ท่านบอกว่า ให้ทำขันธ์ห้า ของตัวเองให้ปกติ จะเกิดขันธ์ห้าที่ปกติ ดึงดูดเข้าหากันรวมกัน แล้วก็ทำให้ขันธ์ห้าผิดปกติ เป็นปกติ เข้ามารวมกัน เป็นขั้นตอนแบบนี้ ไม่ได้ ทำให้ ขันธ์ห้าของที่ผิดปกติ เขาถูกทอดทิ้งไม่ได้ถูกพัฒนา มันเป็นขั้นตอนการทำงาน ที่คุณยายอาจารย์มหารัตนปกาจารย์ของยุงท่านแนะนำ แต่ครูบาอาจารย์ท่านไม่ได้ทำตามแนะนำของคุณยาย อาจารย์มหารัตนปกาจารย์ของนกยูง โดยการทำตามที่ครูบาอาจารย์ท่านทำ ก็จะต้อง มีขั้นตอนรายละเอียดในการทำ ใน หลาย ด้าน หลายงาน ในเวลาพร้อมๆกัน เพื่อปฏิบัติกับ ขันธ์ห้า ทั้งแบบ ปกติแล้วก็แบบผิดปกติ โดย ท่านไม่ได้ ปล่อยให้ขันธ์ห้าทั้งหมด ถูกกิเลส หลอกลวงให้ เป็นทาสรับใช้กิเลส ท่านเป็นหัวหน้าเป็นต้น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ขันธ์ห้าทั้งหมด เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ โดย ทำตามขั้นตอนเริ่มจากตัวเอง ให้เป็นขันธ์ห้าที่ปกติ เกิดการสร้างขันธ์ห้าที่เป็นปกติมากขึ้นเรื่อยๆ รวมกัน เป็นชุมชนสังคม ประเทศยุคชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เรา เราก็ดูจากครูบาอาจารย์ของเราอ่ะ ท่านก็ มีขันธ์ห้า ที่ อยู่ในชีวิตของท่านในแต่ละขั้นตอน โดยท่านก็นำพัฒนาปรับปรุงขันธ์ห้าทุก ทุกขันธ์ห้า ให้เป็นปกติมากขึ้นเรื่อยๆล่ะ ทำมาตลอด ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เขา ขันธ์ห้าแต่ละ แต่ละขันธ์ห้าเขาก็มีเรื่องของเขาอะฮะ แล้วเรื่องของเขานี่ มีคำตอบ ที่เรารู้คำตอบทั้งหมดอยู่แล้ว ซึ่งมาจากธรรมทั้งหมดที่อยู่ในตัวเขานั่นแหละ มันไม่มี ไม่มีผิดพลาด ในการทำหน้าที่ของธรรมทั้งหมดอยู่แล้วจ้ะ เขาทำ หน้าที่ของเขาอย่างแม่นยำอยู่แล้วจ้ะ แล้วก็เอามาพัฒนาปรับปรุง ในการทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเราจ้ะ เราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบเป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษาผู้ควบคุมบังคับสั่งการนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วนทุกรายละเอียด เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำเนิน ชีวิตเป็นยังอยู่ ตามแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แต่ละขันธ์ห้าเขาก็มี ก็มีเรื่องของเขามี มีสังคมของเขา ตาม ธรรมที่อยู่ในตัวเขา ก็มีเรื่องราว ของเขา มีงานของเขาอะ ผู้ที่เขา มีเรื่องราวของเขาเขาก็ ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ กับ ขันธ์ห้าที่เขา คุ้นเคยที่เขามี เรื่องราวของเขา ก็ดังตัวอย่างเนี่ยฮะ เขามีขันธ์ห้าที่เขานัดหมายกันไว้อะ ดึงดูดกันให้ไปตรวจ เป็นประจำอย่างเงี้ยฮะ เพราะว่าเขา เขารับ ปฏิบัติ จากธรรมแบบนั้นนะฮะ เขาก็เป็น ขั้นตอนชีวิตเขาแบบนั้น เขาก็มีเวลามี งานของเขาแบบนั้นนะ ส่วนงานของเรา เราก็ ทำหน้าที่ที่แท้จริง ไปกับครูบาอาจารย์ของเรา สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร นะปรับปรุงขันธ์ห้า ทั้งหมดให้เป็นลักษณะมหาบุรุษเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างยุคชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร